โอ้ ตอนนี้เหมือนจะระเบิดเลย ไม่รู้มันจะระเบิดไหม
เอ้ยไปกดทำไมตรงเนี้ย
โอ้ my god ตอนนี้มันจะระเบิดไหมไม่รู้
อย่าพึ่ง มันไม่วิ่งเห็นไหมไปกดทำไมตรงนี้
โอ้ไม่นะมันระเบิดด้วยตู้มเรียบร้อยระเบิด
อ้าวไปได้แล้วมันไปแล้ว
โอ้สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดบายอ่ะ อ่ะ ยา อ่ะ
AK-47,
ตอนนี้สัตว์ประหลาดที่บุกเมืองเราขอประชาชนนั้นอยู่ในที่ความปลอดภัย
इन गुस्से में आकर गॉर्डन ने अपने बॉडी के अंदर से पर्सी के डेड बॉडी को निकाला।
โอ้ตอน นี้เหมือนมันจะ เอารถไฟมาปาใส่ เรา ไม่รู้มันจะปาจริง ไหม
ये देख कैप्टन समझ गए कि आखिर गॉर्डन का इरादा क्या है और तुरंत उन्होंने अपनी सेना को सावधान किया।
มันจะปาจริงๆ หรือไม่ปาเราไปรู้ก่อน ตอนนี้ มัน อยู่เฉยมาก ตอนนี้มันกลางปลามาแล้วปลามาแล้ว ตูม โอ้ my god ตอนนี้เราโดนยิง โอ้วันเด
जापान के लिए वो एक काफी भारी दिन था।
โอ้ ตอนนี้ เราต่อต้านรถไฟเราไม่
शाम हो गया और गॉर्डन सड़क पर चल रहा था।
สามารถต่อต้าน พวกมันได้ เพราะมันบุกเมืองเราอยู่
ये एक बहुत ही शेमफुल सिनेरियो था जापान के लिए, क्योंकि सीना चौड़ा करके उन्होंने हिट लॉजिस्टिक्स के मेंटेनेंस की जिम्मेदारी को उठाया था।
เราไม่สามารถ ต่อต้านมัน ได้เพราะ นายกสั่ง อะไรแปลกๆไปแปลกๆมาก
And unfortunately hit logistics तो बर्बाद,
แต่ตอน นี้นี่คือ การประท้วง มัน พังกำแพง
साथ ही अब जापान
ไปได้กระบุก
के बड़े खतरे में पड़ गए।
ร่วงเลย สัตว์ประหลาดเริ่มมาบุกเมือง มันก็เริ่ม กินประชาชน
शर्म से उनकी सरकार का सर झुक गया, क्योंकि उन्हें finally realise हुआ कि ये तबाही सिर्फ और सिर्फ बायोफ्यूज्ड इंजन्स के मिसयूज के कारण हुआ।
นี่คือข่าวเรื่องใหญ่ ของประชาชน การทดลองเริ่มเยอะขึ้น
फिलहाल गॉर्डन को रोकना उनका मेन पर्पस था, जिसके लिए एक बैठक बिठाया गया और फाइनली एक प्लान तैयार किया गया।
มัน เริ่มปั่นป่วน อย่างที่คิด เลย ตอนนี้ นายกยังไม่ สามารถ ตอบอะไรก็ได้ ตอนนี้นี่คือภาพเหตุการณ์ที่แปลกมาก มันต่อยมวย กันอยู่เลย
वो है दो, वो है चार, वो है छह, वो है आठ, करते हैं हर काम में बात।
แล้ว ก็คนต่าง